เมื่อกี้หลุดไปนะคะ นักเรียน ดูทันเนาะนะคะ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ แกนนำมาดูว่าสาเหตุที่ทำให้นักเรียนให้ คนเราติดยาเสพติดมาอันที่สองนะคะ จากการอยากทดลอง นะคะ อยากรู้อยากเห็น อยากรู้รสชาติอุ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ เห็นคนนี้เสพกันจัง เห็นเสพไปแล้วยิ้มทั้งวันหรืออารมณ์ดี ก็อยากลองบ้าง อยากสัมผัส โดยคิดว่าคงจะไม่ติดง่ายๆหรอกรู้คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเจ๋งนะลองครั้งเดียวไม่ติดง่ายๆหรอก แต่เมื่อทดลองเข้าไปแล้วเสพเข้าไปแล้วมักจะติด เพราะยาเสพติดในปัจจุบันเช่นพวกเฮโรอีนน่ะจะติดง่ายมากนะคะ แม้เสพเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งก็ติดแล้ว สามจากการถูกหลอกลวง ยาเสพติดมีรูปแบบต่างๆมากมายนะคะ แล้วหน้าตาสีสันมันก็สวยงามนะคะ อาจจะถูกล่อลวงได้ ไม่ทราบว่าสิ่งที่ตนกินเข้าไปนั้นนะคะเป็นยาเสพติดให้โทษร้ายแรงนะคะ คิดว่าเป็น ยาธรรมดาไม่มีพิษร้ายแรง และอาจตาม ที่ผู้หลอกลวงและนำผลสุดท้ายกลายเป็นผู้เสพยาเสพติดนะคะ 4เหตุทางกายนะคะ ความเจ็บป่วยทางกาย เช่น ต้องถูกผ่าตัดหรือเป็นโรคปวดศีรษะมากๆนะคะ เป็นหืด เป็นโรคประสาทได้รับความทรมานทางกายมาก ผู้ป่วยผู้นี้นะคะ ต้องได้การบรรเทา พยายามช่วยเหลือตัวเองมานาน แต่ก็ไม่หายจึงต้องหันเข้ามาเสพยาเสพติดนะคะ เลยติดยาในที่สุด ห้าจากความคึกคะนองบุคคลประเภทนี้ก็คิดว่าตัวเอง เป็นคนเก่งอยากรู้อยากลองนะคะ ก็เลยซึ่งรู้แก่ใจว่ายาเสพติดเนี่ยให้โทษนะเป็นสิ่งไม่ดี แต่ด้วยความคึกคะนองน่ะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็เลยไม่เกรงกลัวอะไร ต้องการแสดงความเด่น อวดเพื่อนว่าข้านี้แหละคือพระเอกนะคะ ขาดความยับยั้งคิด จึงเสพยาเสพติดและติดยาในที่สุด อันสุดท้ายก็คือจากสิ่งแวดล้อม นะคะเช่นสถานที่อยู่อาศัยแออัด เป็นแหล่งสลัมหรือเป็นแหล่งที่มีการเสพนะคะและค้ายาเสพติดภาวะทางเศรษฐกิจบีบคั้นนะคะ เมื่อนักเรียนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสพยานักเรียนก็ได้เห็นเนาะเห็น จาก ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอยากลองบ้างก็เลย อยู่จากสิ่งแวดล้อมนักเรียนก็เลยอยากลองบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ การป้องกันยาเสพติดเดี๋ยวอันนี้คุณครูขวัญ จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่านักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดนะคะ ขอเชิญครูขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมให้นักเรียนเข้าร่วมเนาะ ทีนี้ในหัวข้อนี้นะคะที่คุณครูรับผิดชอบก็คือเกี่ยวกับการป้องกันปัญหายาเสพติดเนาะเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรคุณครูก็จะแบ่งเป็นภาคๆให้นักเรียนเป็น EP ให้นักเรียนดูนะคะ การป้องกัน ในช่วงแรกนะคะเป็นการป้องกันตนเองใช่ไหมคะเราจะมีวิธีการป้องกันตนเองจากยาเสพติดอย่างไรบ้างเนาะ การป้องกันตนเองจากยาเสพติดนะคะก็คือ เราจะไม่ทดลองเสพสิ่งที่รู้ว่ามันอันตรายกับเรา เพราะถ้าลองแล้วมันอาจจะติดได้ใช่ไหมคะลองครั้งแรกก็สามารถติดได้เพราะฉะนั้นอย่าลองนะคะอย่าลอง และนักเรียนก็ต้องเลือกคบเพื่อนที่ดีนะคะเหมือนอย่างสุภาษิตบอกว่าคนพาลพาไปหาผลคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมคะนักเรียนก็ต้องเลือกคบเพื่อนนะคะ และทีนี้ เพื่อนในฐานะที่นักเรียนเองเป็นเพื่อนด้วยเราก็จะต้องพยายาม ชักจูงเพื่อนไปในทางที่ดีอย่าชักจูงเพื่อนไปในทางที่เสื่อมเสีย นะคะรู้จักการใช้ วิจารณญาณในการแก้ปัญหา แต่ถ้านักเรียนเจอปัญหาแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ให้นักเรียนปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะปรึกษาคุณครูหรือใครก็ได้ที่นักเรียนมีความไว้วางใจนะคะก็ไปพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาที่นักเรียนพบเจอ นะคะ ในข้อต่อไปเราจะต้องมีการสร้างทักษะชีวิต โดยรู้จักการปฏิเสธใช่ไหมคะปฏิเสธเมื่อถูกเพื่อนชักชวนไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่นเพื่อนชวนไปหลังห้องน้ำไปทำไมไปหลังห้องน้ำเพื่อนยื่นอะไรให้ไม่รู้ เป็นมวลๆสีขาวๆนักเรียนก็จะต้องรู้จักปฏิเสธเฮ้ยเธอมันไม่ดีนะมัน เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเนี่ยมันไม่ดีและที่สำคัญมันเป็นสิ่งเสพติดด้วยเนี่ยเราจะต้องรู้จักปฏิเสธ และต้องรู้จักปฏิเสธอย่างไรให้เพื่อน ไม่รู้สึกอับอายหรือให้เพื่อนไม่รู้สึก แอนตี้เราบูลลี่เราอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องรู้จักปฏิเสธในข้อนี้ด้วยเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันตนเองนะคะในการป้องกันตนเองก่อนที่นักเรียนจะไป แนะนำเขาแนะนำเพื่อนนักเรียนจะต้องรู้จัก ศึกษาหาความรู้ให้รู้เกี่ยวกับเท่าทันของระยะเสพติดก่อน นะคะและก็ไม่ต้องไปทดลองใช้นะคะไม่ทดลองใช้เมื่อถูกปฏิเสธหรือ ไม่ต้องไปทดลองใช้นะคะเมื่อถูกชักชวนใช่ไหมอย่าไปใช้นะคะ และนักเรียนต้องรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อ่านหนังสือ วาดรูปเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ได้นะคะหรือกิจกรรม เย็บปักถักร้อยสำหรับนักเรียนหญิงอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะหรือนักเรียนบางคนอาจจะ เขียนบันทึกประจำวันของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะเลือกคบเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ชักชวนนักเรียนไปในทางที่สร้างสรรค์ นะคะ และที่สำคัญนักเรียนคะเมื่อมีปัญหาชีวิตเราควรที่จะหาวิธีการแก้ไข นะคะ อย่าไปแก้ไขปัญหาด้วยตนเองหากปัญหานั้นมันเราไม่สามารถแก้ไขได้นะคะเราจะต้องรู้จักปรึกษาผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ที่นักเรียนไว้วางใจนะคะให้ไปปรึกษาคุณครูเขาหรือว่าไปปรึกษาผู้ใหญ่เนาะ ทีนี้มาดูในครอบครัวเราบ้างนะคะเราจะมีวิธีการป้องกันเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดหรือป้องกันเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยในครอบครัวของเราอย่างไรอันดับแรกเลยในครอบครัวเราก็จะต้อง มีความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะอยู่ด้วยกันแบบใช้เหตุผลคุยกันแบบใช้เหตุและผลอย่างเงี้ยนะคะ และที่สำคัญนะคะนักเรียนจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองหน้าที่ของความเป็นลูกทำอะไรนะคะบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ละเขาก็จะปฏิบัติตามทำตามนะคะแต่ในฐานะที่ความเป็นลูกเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็คอยสอดส่องดูแลสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสมมุติว่าเรามีน้องอย่างเงี้ย น้องไปได้อะไรมาก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่ามันคืออะไรเราก็จะต้องแนะนำน้องว่า น้องมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ดีเดี๋ยวเอาไปทิ้งดีกว่าอย่าเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็หาแนวทางแก้ไขช่วยกันเมื่อรู้ว่าคนในครอบครัวของเรา เสี่ยงหรือติดยาเสพติดนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปดุด่าไปบูลลี่เขา เธอไม่ใช่คนในครอบครัวฉันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเราจะต้องให้กำลังใจสร้างกำลังใจให้เขาให้เขามีกำลังใจเขาจะได้รู้สึกว่าคนในครอบครัวรักเขาดูแลเขาเป็นห่วงเขาอย่างนี้นะคะต้องให้กำลังใจกันเนาะ ต่อไป มาดูในโรงเรียนค่ะเนี่ยในโรงเรียนของเราสำคัญ นะคะอย่างคุณครูเนี่ยในวันนี้ก็มาจัดกิจกรรมให้นักเรียนก็คือให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโทษและอันตรายในเกี่ยวกับยาเสพติด
อันนี้เขียนไหมคะ
แล้วก็ มีกิจกรรมนันทนาการนะคะให้นักเรียนด้วยอย่างเช่น ในปีที่ผ่านมาใช่ไหมเราก็จะมีกีฬาสี การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้นักเรียน
มาแม่
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเนี่ยเราจะต้องรู้จักใช้กิจกรรมพวกนี้นะคะเอามาให้ เป็นตัว เป็นตัวที่จะทำให้นักเรียนไม่ว่าง แล้วเมื่อนักเรียนไม่ว่างนักเรียนจิตใจนักเรียนก็จะไม่ฟุ้งซ่านใช่ไหมคะนักเรียนก็จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬา เกี่ยวกับการฝึกซ้อมกีฬาอย่างนี้เป็นต้น มาถึงตรงนี้ในฐานะบทบาทแกนนำนักเรียนในการป้องกันยาเสพติดแล้วก็การป้องกันตัวเองจากยาเสพติด ใคร มีคำถามจะถามคุณครูมีไหมคะ มีไหมเอ่ย ใครมีคำถามจะถามคุณครูมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
โอเค ถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราเจอคุณครูหรือเจอวิทยากรท่านต่อไปได้เลย วันนี้สวัสดีค่ะ
57อันนะอัน
ต้องขอบคุณไปยังคุณครูรณยากรนะคะที่ให้ความรู้ในเรื่องของบทบาทผู้ที่จะเป็นแกนนำเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ
มี57
เราก็จะมีนะคะ มีหัวข้อดีๆเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะได้พบกับคุณครูภาคตะวันนะคะจิตกุศลที่ท่านจะ
เอ๊ะ ใส่สีไปหนึ่งอัน
มาให้ความรู้อีกหนึ่งเรื่องแล้วครูตุ้ยก็จะ
แล้ว หนึ่ง
ใช่เหรอ
สรุปกิจกรรมดีๆในวันนี้ให้ฟังนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะได้ทำการปิดการอบรมใน
เอาฟ้ากอง
สำหรับวันนี้ค่ะ
สองดาว แท้
เชิญเลยค่ะคุณครูภาคตะวัน
ไม่ต้องการชิ้นส่วนที่หนูได้ชุด
ก็เผื่อคนอื่นอยากได้ ก็เลยแบบ อยากที่จะให้
สไลด์โชว์เอามานั่งมานั่ง
เดี๋ยวหนู
เรียนเชิญเลยค่ะ
คุยกับเด็กก่อน
ให้
นั่นแต่
ใช่ครูใช่
คือรู้สีเขียวอะพี่มีเยอะสุดเลย
สวัสดี เป็นยังไงสวัสดีค่ะ
อันนี้แล้วกัน
ค่ะ
ก็
อย่าเพิ่งหิวข้าวนะหวานคนสุดท้ายแล้ว
นี้
ทีนี้เรามาดูซิว่าหัวข้อจะเป็นหัวข้อเรื่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวรอครูเปรี้ยวแป๊บนึงนะ
โอ้
ใช่เป็นนี้
ลูก เดี๋ยวครูเปรี้ยวดาวน์โหลดอยู่
ที่เป็นนี้
ใครอยู่หน้าจอเนี่ยเปรมอะไรนี่เปรมิกาภัคพรโอ้ป.4
ป.4มาเพียบเลย
ป.4 มาเยอะเลยเหรอลูก
ป.4 ป.5
เออที่
โอ้ ภัคพรตัดผมใหม่เปล่า นัทนาลีป.4
เหลือมี57อัน
ให้ครูขวัญเห็นหน้าเลยนะครูขวัญให้ครูขวัญคิดถึง
อ๋อมี 19 อัน
<laughs> อ้าวมาโดมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวมีวิดีโอมาให้ดู
ลองพี่ ใหม่ยัง
ตัวเนี้ยเหรอ
อืม
หนูก็ใส่แล้วหนูใส่เป็น
พี่ใส่ เคลลี่ผู้เฮลลี่มันสำคัญที่สุด
หนูก็ใส่เคลลี่แล้วเมื่อไหร่มันจะเอามาขายเนี่ย
มันไม่ขายมันให้เติม
ชิ้นส่วนอันเนี้ยเหรอ
เออก็ไปดูดิตรงร้านค้าน่ะนะ
อ๋อเออลืม อ่าอากาแล้วกัน
รอก่อน
ในเชิญน่ะ ไปแปด จะหมดอะไรที่
ไม่มีในเรื่องคิดใหม่
เออว่าใช่เอาเด็กๆเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนไหมลูกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู
อะไร
วิดีโอเลยนะคะ นะ ล้างนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ค้างค้าง
เปรี้ยวปิดพอพอยแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วมันมาจากไหน ค้างหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออเสียงมาจากไหนอ่ะ เออเสียงมาจากไหน
เออว่ะ
มีใครเปิดเพลงอะไรไม่มีนี่
ไม่มี รอของดีต้องรอก่อนนะคะรอก่อนค่ะ
เสียงมาจากเครื่องเราเนี่ยค่ะแต่ มาจากไหนอ่ะ
ได้ไหม
อ๋อโอเค เอารู้แล้วรู้แล้วเสียงมาจากไหนรู้แล้ว
ในนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
เออมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เออ <laughs> มันจะค้างอยู่ไหนว่ามันค้างจังเลย มันจะไปไหมเนาะ เรามาดูนะคะว่าเรื่องอะไร ทำเสียงและสถานการณ์เสียงนะคะเดี๋ยวเราจะมีหนังสั้นมาครูอาจจะมีหนังสั้นมาให้ดูตั้งใจดูนะ รอก่อน มันข้ามฟอนต์ว่ะ เดี๋ยวดูซิ อุ้ยโลเทค เออติดมาด้วย
เอ้ยแต่ว่าโอปอ
ดีมาดูซิว่าเขาทำอะไรกัน
เออไอซ์นายกลับบ้านหลังเรียนอ่ะ บอกมันมาเรียนหน่อยนะ
พื้นหลัง เสียงพื้นหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เสียงอยู่ไหนอ่ะเสียงอยู่สไลด์แรก
ทีนี้เรามาดูคลิปนี้กัน ดูซิ เลิกเรียนแล้วใกล้เลิกเรียนแล้ว
เอ้ยแต่ว่าโอปอไปไหนวะ
16 นาฬิกา
ไม่รู้ดิเห็นแต่ช่วงก่อนเข้าแถวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย เออไอซ์นายกลับบ้านหลังเรียนอ่ะเออบอกมันมาเรียนหน่อยนะ กลับกันเถอะ ไปพวกเรา
เล่นเกมไหน
ไม่รู้แล้วแต่มึงอะมึงอยากไปเล่นไหนก็เรื่องของมึงเลย
มันเสียงมันเข้าเลย
แต่กูจะกลับไปเล่นอยู่บ้าน ไม่อยากเล่นอยู่โรงเรียน
เอ้าเด็กเออตัวน่ะ
เอาดูซิสองคนนี้ทำอะไรกันอยู่หน้าอยู่หลังห้องน้ำดูซิ
ไปจำให้กูเนี่ยไป จำมันสูบยาไปไปไปกูบอกเออมึงน่ะไปจำมา
โอ้
บักเด็กเออมันนี่ดู
ดูซิใครมีพฤติกรรมแบบนี้บ้างลูกดูซิ
ไปยัง เลิกโตบัก
ลากเพื่อนมาด้วยเห็นไหม
เอ อ เพื่อนเดินมาเฉยๆลากเพื่อนมาเลยดูซิเขาพูดอะไรกัน
เดี๋ยวกู มึงอีเพชรตัวเป็นคนดีหลาย นี่มึงก็กูนี่กูมันสุดยอดกูมันรอมึงเอียงเนี่ยอ้วนก็อ้วนหน้าก็ใครยังลืงอยู่เอ้า ใครมึงอยาก หูว่าซุมกูเป็นไดมึงเอาไปลองมึงโตเอ้า ซุป
เฮ้ยไอ้นี่ ทำอะไรอยู่ทำไมไม่กลับบ้าน
เมื่อไงมึงสูบยากูอยู่ปืดๆอยู่เสมออยู่นี่ม่วนนี่เอาอยู่บ่นี่
ไม่บุหรี่มันเป็นสิ่งไม่ดี
เขากล้าปฏิเสธ
เอออย่าเอาชีวิตมาจบลงกับแค่บุหรี่มวนเดียวได้ไหมหัดคิดเยอะๆหน่อยดิ
โอ้ยกูสูบโดนนึงกูเห็นเป็นหยังอีหยังภาษายาสูบอันเดียวบ่เป็นหยังดอก
เออใช่ยาสูบตัวเดียวมันไม่ตายหรอกเว้ยแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตนายมันแย่ลงอ่ะ
มันยุ่งหยังนำบัด
พวกกูไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะแต่พวกมึงไม่เป็นเพื่อนกูไง มึงคิดดูดีๆนะมึงจะทิ้งอนาคตไว้ตรงนี้หรือมึงจะมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้า กลัวกูบอล่ะ
พอมีคนเริ่มปฏิเสธเขาก็กล้าปฏิเสธ
ไปแล้วนะ
ไปสูบดีกว่า
เอาไหนเฮา หมู่เฮาก็ไปเบิดได้ กูลิตวนพ่อลิตวนแม่วะกูบ่อยากทิ้งอนาคตกู ไป
ไปเลยเดี๋ยวจบไปเลย เอาไปหน้าจอเลยก็ได้ ง่ายดี ทีนี้ เด็กๆดูคลิปไปแล้วเด็กๆสังเกตไหมว่ามีการชักชวนจากเพื่อนแต่ มีเพื่อนที่กล้าปฏิเสธทีนี้เพื่อนคนต่อไปก็ หลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปสูบบุหรี่กับเพื่อนนะคะครูหวานอยากฝากไว้ว่านะคะ ใครชวนใครชักชวนถ้าเด็กๆกล้าที่จะปฏิเสธนะคะเด็กๆก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนั้นๆเนาะวันนี้ครูหวานก็มาไม่นานนะคะจะไปแล้วนะคะครูหวานฝากไว้นะคะเราจะต้องรู้จักการปฏิเสธเนาะนะคะไว้เดี๋ยวเราพบกับคุณครูท่านต่อไปเนาะนะคะ
บายปูหวานแล้วบ๊ายบายปูหวานแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว
โอ้โห
จะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียวเด็ก
นะคะครูหวานมานะคะในลุกความหวาน
ครับ
จริงๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับนักเรียนของเรานะคะ โดยมีYouTube ได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ ก่อนที่เราจะนะคะหิวข้าวแล้วเด็กๆดูตาก็รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว คุณครูจะเชิญนะคะ หัวหน้าโครงการกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็คือโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ได้เป็นผู้ที่จะมาสรุปบทเรียนตั้งแต่เช้านะคะ ถึงณเวลานี้นะคะ ก็ประมาณเที่ยง ให้กับนักเรียนได้ฟังทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะปิดการอบรมในภาคเช้าวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญไปยังคุณครูกิรยาดายุนสันเทียเลยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงวันนี้นักเรียนได้รับการอบรม เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเนาะตรงนี้นะอย่างน้อยตั้งแต่เช้ามาแล้วนักเรียนก็ได้รับความรู้จาก ตำรวจ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมคะ รวมทั้งคณะครูทุกท่านนะภายในโรงเรียนของเราเนี่ย ก็พร้อมจะและเต็มใจที่จะให้ความรู้ เกี่ยวกับยาเสพติดและการป้องกันทักษะ ทำอย่างไรนักเรียนจะห่างไกลยาเสพติดไม่ตกเป็นทาสของยาเสพติดใช่ไหมคะสิ่งแรกเลยในนักเรียนทุกคนต้องมีในตัวของนักเรียนเองนะคะถ้ามีคนมาชักชวนนักเรียนนักเรียนต้องรู้จักปฏิเสธ คำว่าปฏิเสธนั้นก็ไม่ยากเลยคำว่าไม่ เดี๋ยวนักเรียนต้องทำมือสิทำมือตามครูสิลูก ถ้ามีคนมาชักชวนเฮ้ยไปสูบบุหรี่ไหม ไม่นักเรียนทำมืออย่างนี้สิลูกอย่างนี้ดิไม่
ไม่
ใช่เรียนทำมือไม่ หรือไม่ก็ไม่ไปไม่เอานะคะตรงนี้นะ
ไม่ โอ้
ต้องอันดับแรกคือนักเรียนต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะ
ตายบ้าบ้า ไม่
มีที่จะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
กูทายถูกก็คือของกู เอาใหม่เอาใหม่กูทาย
นะถ้าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เรา จะทำยังไง
เอายัง
นะเราทำยังไงเราก็ต้อง
เอานะ
ปรึกษา
เอาอะไร
คนรอบข้างที่เป็นญาติผู้ใหญ่เราแล้วเราก็ ห่างไกลเนาะตรงนั้น
อ่ะ
ปรึกษาว่าจะทำอย่างไรเราก็ไม่ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวตรงนั้นเลย
อันนี้ของ นะ ใช่ ใช่
นะเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งที่ต้องอยากที่จะ
เอาเรื่อง เป็นไง ดู เราบะหมี่เอาน้ำซุปใส่ไปเลย
อยากลอง นะเพราะตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ใส่เลยครับ
มาถึงเวลานี้แล้วนักเรียนเนาะนักเรียนได้รับความรู้จากคณะครูค่อนข้างที่จะเยอะคุณครูหวังว่านักเรียนนั้นคงจะ
ยายให้มันพอให้มัน
นำไปประพฤติปฏิบัติเนาะตรงนี้แล้วก็ปฏิเสธรู้จักปฏิเสธกับเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง อันดับแรกเลยจิตใจของนักเรียนนั่นแหละ ถ้านักเรียนมีจิตใจที่เข้มแข็งและปฏิเสธเป็น เราก็จะไม่ไปข้องเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ผิดกฎหมายนักเรียนเห็นเนาะจากภาพคลิปวิดีโอและข่าวต่างๆตรงนั้นที่ลงมา เนาะ ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าใครเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วนั้นมีแต่ผลเสียทั้งนั้นดังนั้นวันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนได้รับความรู้แล้วนักเรียนจะ ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะนักเรียนต้องจับปฏิเสธยกมือขึ้นมาไว้ครั้งหนึ่งไม่ ลองถามสิลูกไม่ ไม่เนาะคุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เอาล่ะนะคะนอกจากวันนี้นะคะเราจะได้รับในเรื่องของรหัสในการโทรติดต่อโดยตรงนะคะ ทั้งรหัสของ
มีอะไรเข่า
ตำรวจนะคะสภ.ปากช่องแล้วก็จากคุณหมอก็ดีนะคะแล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ นะมือไขว้กันนะคะขวาทับซ้ายซ้ายทับ นะเพื่อเป็นการให้รู้ว่าเราต้องปฏิเสธอย่างเดียว นะคะใครยื่นอะไรมาที่เป็นสิ่งเสพติดเราก็ต้องปฏิเสธเท่านั้นเอง เข้าใจไหมลูก หวังว่านะคะนักเรียนทุกคนน่ารักมากนะที่ตั้งใจในการที่จะ
กำลังพูด
รับ ในข้อดีๆในวันนี้ที่คุณครูนะคะได้จัดขึ้น
เออ
ก็หวังไว้ว่าทุกคนคงได้รับความรู้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะเราก็สามารถนำไปใช้ อย่างที่คุณนิดได้บอกนะคะนำไปปรับนำไปเตือนสตินะคะ คนในครอบครัวเนาะ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วคุณ
แล้วก็จากบุคคลภายนอกที่อันตรายนะคะ
ครูบอก
เราก็ต้องรู้จักเติมข่าวข่าวสารข้อมูลด้วย
คุณครูบอกเรียนลูกเสือเราไม่ได้เรียนลูกเสือกันเลยอ่ะ จะเขา
มึงจะเปิดไมค์ทำไมเฮ้ย
นะอย่าแต่ โทรศัพท์อย่างเดียวอย่าเล่นเกมอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะลูกนะคะเราจะรู้ไม่เท่าทันนะคะกับสังคมปัจจุบัน เอาละนะคะทีนี้เราก็จะ ทำการปิดการอบรมในวันนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณตุ้ยจะเรียนเชิญท่านรองนะคะมา ปิดการอบรมเพราะฉะนั้นหนูปิดไมค์นิดนึงนะลูก เปิดกล้องนะคะเปิดกล้องแล้วปิดไมค์ น่ารักทุกคนนะคะ ลำดับต่อจากนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะไปยังท่านรองวิเชียรแสงโคตรนะคะรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคารได้มาให้การ ปิดนะคะปิดการอบรมโครงการดีๆก็คือป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องลูกเสือที่เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับทุกท่านจะได้ความรู้จากการอบรมโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาในครั้งนี้นะครับไม่มากก็น้อย ต้องขอขอบคุณคณะวิทยากรทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณ ผู้จัดโครงการดีๆให้กับพวกเรานะครับ วันนี้โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคารของเราก็จัดโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะครับ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ ให้งบประมาณในการจัดในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ทางเขตก็ให้พวกเรา ได้จัดอบรมให้กับ พี่น้องลูกเสือแบบ ออนไลน์นะครับ ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด อาจจะไม่สนุกเท่ากับการที่พวกเรามาพบปะกัน แต่ก็เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการ ใช้ระบบ ออนไลน์นะครับ ซึ่งก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งผู้เข้ารับการอบรมแล้วก็คณะวิทยากร โดยเฉพาะเจ้าของโครงการครับ ก็ขอปิดโครงการอบรม ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาสำหรับโรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร ครับขอบคุณครับ
ได้เลยนะคะเดี๋ยวไว้มาเจอกันวันจันทร์เรียนปกติเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ